พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมโยชูวา โยชูวาบทที่หนึ่ง พระบัญชาของพระเจ้าต่อโยชูวา ต่อมาหลังจากที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์สิ้นชีวิตแล้ว พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาบุตรนูนผู้ช่วยโมเสสว่า โมเสสผู้รับใช้ของเราสิ้นชีวิตแล้ว บัดนี้เจ้าและชนชาตินี้ทั้งหมดจงลุกขึ้นข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้ ไปยังแผ่นดินซึ่งเรายกให้พวกเขา คือประชาชนอิสราเอล ทุกๆแห่งที่ฝ่าเท้าของเจ้าทั้งหลายจะเหยียบลง เราได้ยกให้พวกเจ้าดังที่เราได้สัญญาไว้กับโมเสส ตั้งแต่ถิ่นทุรกันดารและภูเขาเลบานอนนี้จนถึงแม่น้ำใหญ่ คือแม่น้ำยูเฟรติส แผ่นดินทั้งหมดของคนฮิตไทต์ถึงทะเลใหญ่ทางทิศตะวันตกจะเป็นอาณาเขตของเจ้า ไม่มีใครจะยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ตลอดชีวิตของเจ้า เราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไร เราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้น เราจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด เพราะเจ้าจะทำให้ชนชาตินี้ได้รับแผ่นดินนั้นเป็นมรดก ซึ่งเราปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขาว่าจะยกให้เขา เพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิด ระวังที่จะทำตามธรรมบัญญัติทั้งหมด ซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าไว้นั้น อย่าหันเหจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวาหรือทางซ้าย เพื่อเจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดีในทุกแห่งที่เจ้าไป อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างจากปากของเจ้า แต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้นั้น แล้วเจ้าจะมีความเจริญและประสบความสำเร็จ เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป การเตรียมบุกเข้าแผ่นดิน แล้วโยชูวาบัญชาเจ้าหน้าที่ทั้งหมดของประชาชนว่า จงไปในค่ายสั่งประชาชนว่า จงเตรียมเสบียงอาหารไว้ เพราะว่าภายในสามวันพวกท่านจะต้องข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้ เพื่อเข้าไปยึดครองแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานให้พวกท่านยึดครอง แล้วโยชูวาพูดกับคนรูเบน คนกาด และคนมนัสเสครึ่งเผ่าว่า จงจำคำที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์บัญชาพวกท่านไว้ว่า พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงจัดที่พักให้ท่าน และจะประทานแผ่นดินนี้แก่ท่าน ภรรยา ลูกเล็ก และฝูงปศุสัตว์ของพวกท่านจะอยู่ในแผ่นดิน ซึ่งโมเสสยกให้ที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน แต่พวกนักรบกล้าหาญในพวกท่านต้องถืออาวุธข้ามไปเป็นทัพหน้าเพื่อช่วยพี่น้องของตน จนกว่าพระยาเวห์จะประทานที่พักแก่พี่น้องของท่านดังที่ประทานแก่ท่าน ทั้งให้เขาได้ยึดครองแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่เขา แล้วท่านจึงจะกลับไปยังแผ่นดินที่ท่านยึดครองและถือไว้เป็นกรรมสิทธิ์ คือแผ่นดินซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์ได้ให้แก่พวกท่าน ที่ฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้นทางทิศตะวันออก เขาทั้งหลายจึงตอบโยชูวาว่า ทุกสิ่งซึ่งท่านบัญชาพวกเรา เราจะทำตาม และทุกแห่งที่ท่านจะส่งพวกเราไป เราจะไป เราเชื่อฟังโมเสสทุกเรื่องอย่างไร เราจะเชื่อฟังท่านอย่างนั้น ขอเพียงว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านสถิตกับท่าน ดังที่พระองค์ได้สถิตกับโมเสส ใครขัดขืนคำบัญชาของท่าน และไม่เชื่อฟังถ้อยคำของท่าน ไม่ว่าท่านจะบัญชาเขาอย่างไร คนนั้นจะต้องตาย เพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด โยชูวาบทที่สอง ส่งผู้สอดแนมไปยังเมืองเยริโค ต่อมาโยชูวาบุตรนูนส่งชายสองคนจากเมืองชิตทีมเป็นการลับไปสอดแนมกล่าวว่า จงไปตรวจดูแผ่นดินนั้น โดยเฉพาะเมืองเยริโค เขาทั้งสองก็ไป เข้าไปในบ้านของหญิงโสเภณีคนหนึ่งชื่อราหับ และพักอยู่ที่นั่น มีคนทูลกษัตริย์แห่งเยริโคว่า นี่แน่ มีชายอิสราเอลบางคนเข้ามาคืนนี้ เพื่อจะสอดแนมดูแผ่นดิน กษัตริย์แห่งเยริโคจึงใช้คนไปสั่งราหับว่า จงส่งคนเหล่านั้นซึ่งมาหาเจ้าในบ้านของเจ้าออกมาให้เรา เพราะพวกเขามาเพื่อจะสอดแนมดูทั่วแผ่นดินนี้ แต่หญิงนั้นได้ซ่อนชายทั้งสองเสีย แล้วจึงกล่าวว่า มีผู้ชายมาหาข้าพเจ้าจริง แต่พวกเขามาจากไหนข้าพเจ้าไม่ทราบ เมื่อจะปิดประตูเมืองในเวลาพลบค่ำ คนเหล่านั้นก็ออกไปแล้ว เขาไปทางไหนข้าพเจ้าไม่ทราบ จงรีบตามเขาไปเถิดคงทันเขา แต่หญิงนั้นได้พาคนทั้งสองขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วซ่อนตัวเขาไว้ใต้ต้นป่าน ซึ่งวางเรียงกันตากไว้บนดาดฟ้านั้น พวกผู้ชายก็ไล่ตามคนทั้งสองไปทางแม่น้ำจอร์แดนจนถึงท่าข้าม พอคนที่ไล่ตามนั้นออกไปแล้ว พวกเขาก็ปิดประตูเมือง เมื่อชายทั้งสองคนยังไม่นอน หญิงนั้นก็ขึ้นไปหาพวกเขาบนดาดฟ้า กล่าวแก่ชายเหล่านั้นว่า ดิฉันทราบแล้วว่า พระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่พวกท่าน ความกลัวพวกท่านครอบงำเรา และบรรดาชาวแผ่นดินก็หวาดกลัวพวกท่าน เพราะพวกเราได้ยินเรื่องที่พระยาเวห์ทรงทำให้ทะเลแดงแห้งไปต่อหน้าท่าน เมื่อท่านออกจากอียิปต์ และเรื่องการที่ท่านได้ทำต่อกษัตริย์ทั้งสองของคนอาโมไรต์ ซึ่งอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน คือกษัตริย์สีโหนและโอก ผู้ซึ่งพวกท่านได้ทำลายเสีย เพราะเรื่องท่านนี้แหละ พอพวกเราได้ยินข่าวนี้ เราก็ใจเสีย ไม่มีความกล้าหาญเหลืออยู่ในสักคนหนึ่งเลย เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าของสวรรค์เบื้องบนและโลกเบื้องล่าง บัดนี้ขอท่านสาบานให้ดิฉันในพระนามพระยาเวห์ว่า ในเมื่อดิฉันได้แสดงความเมตตาต่อท่านแล้ว ท่านจะแสดงความเมตตาต่อครอบครัวของดิฉันด้วย และให้มีหมายสำคัญอันแน่นอนต่อกัน และขอไว้ชีวิตบิดามารดา พี่น้องชายหญิง และทุกคนที่เป็นของวงญาตินี้ ชายนั้นจึงตอบนางว่า ชีวิตของเราเพื่อชีวิตของพวกเจ้า ถ้าพวกเจ้าไม่เปิดเผยภารกิจนี้ของเรากับใคร เราจะมีความเมตตาและซื่อสัตย์ต่อเจ้า เมื่อพระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่เรา แล้วนางจึงเอาเชือกหย่อนเขาทั้งสองลงทางหน้าต่าง เพราะบ้านของนางตั้งอยู่ที่กำแพงเมือง นางอาศัยอยู่ในกำแพง นางจึงบอกพวกเขาว่า จงไปที่ภูเขา เพื่อไม่ให้ผู้ไล่ตามพบเข้า จงซ่อนตัวอยู่ที่นั่นสามวัน จนกว่าผู้ไล่ตามจะกลับ แล้วค่อยออกเดินทางต่อไป ชายเหล่านั้นจึงพูดกับนางว่า เราจะไม่ให้ผิดคำสาบานซึ่งเจ้าได้ให้เราสาบานนั้น นี่แน่ เมื่อเรายกเข้ามาในแผ่นดินนี้ เจ้าจงเอาเชือกด้ายแดงนี้ผูกไว้ที่หน้าต่าง ซึ่งเจ้าหย่อนเราลงไปนั้น และเจ้าจงรวบรวมบิดามารดา พี่น้อง และทุกคนในครอบครัวของบิดาเข้ามาไว้ในบ้าน ใครก็ตามที่ออกไปที่ถนนนอกประตูบ้าน หากเขาตายก็เป็นความรับผิดชอบของเขาเอง ฝ่ายเราไม่มีความผิด แต่ถ้ามีใครยกมือขึ้นทำร้ายคนที่อยู่กับเจ้าในบ้าน ที่เขาตายนั้นเราจะรับผิด แต่ถ้าเจ้าเปิดเผยภารกิจของเรา เราก็พ้นจากคำสาบานซึ่งเจ้าให้เราสาบานไว้นั้น นางจึงกล่าวว่า ให้เป็นไปตามคำของท่านเถิด แล้วนางก็ส่งคนทั้งสองนั้นไป เขาก็ไป นางจึงเอาเชือกด้ายแดงผูกไว้ที่หน้าต่าง พวกเขาออกไปแล้วมาถึงภูเขา พักอยู่ที่นั่นสามวัน จนผู้ไล่ตามกลับ เพราะได้ค้นหาอยู่ตลอดทางก็ไม่พบ ชายทั้งสองจึงกลับไปและลงจากภูเขา ข้ามไปหาโยชูวาบุตรนูน แล้วเล่าทุกสิ่งที่เกิดแก่ตนให้ฟัง และเขากล่าวแก่โยชูวาว่า พระยาเวห์ทรงมอบแผ่นดินทั้งหมดไว้ในมือเราแน่นอนแล้ว และยิ่งกว่านั้นอีก ชาวเมืองทุกคนในแผ่นดินนี้ก็หวาดกลัวต่อหน้าเรา โยชูวาบทที่สาม อิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดน โยชูวาตื่นแต่เช้า ทั้งตัวท่านและประชาชนอิสราเอลทั้งหมดยกออกจากชิปทีมมาถึงแม่น้ำจอร์แดน พวกเขาพักอยู่ที่นั่นก่อนจะข้ามไป ต่อมาอีกสามวัน พวกเจ้าหน้าที่ก็ไปทั่วค่าย แล้วบัญชาประชาชนว่า เมื่อท่านเห็นหีบพันธสัญญาแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และเห็นคนเลวีซึ่งเป็นปุโรหิตหามไป ก็ให้ยกออกจากที่ของท่านตามหีบนั้นไป เพื่อพวกท่านจะได้รู้จักทางที่จะไป เพราะท่านยังไม่เคยไปทางนี้มาก่อน ทิ้งระยะระหว่างท่านและหีบให้ห่างประมาณหนึ่งกิโลเมตร อย่าเข้าไปใกล้หีบนั้น โยชูวากล่าวแก่ประชาชนว่า จงชำระตัวให้บริสุทธิ์ เพราะว่าพรุ่งนี้พระยาเวห์จะทรงทำการอัศจรรย์ท่ามกลางพวกท่าน โยชูวาสั่งพวกปุโรหิตว่า จงหามหีบพันธสัญญาไปข้างหน้าประชาชน พวกเขาก็หามหีบพันธสัญญาเดินไปข้างหน้าประชาชน พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่า วันนี้เราจะเริ่มให้เจ้าเป็นใหญ่ในสายตาของอิสราเอลทั้งสิ้น เพื่อเขาจะได้ทราบว่า เราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไร เราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้น และเจ้าจงสั่งปุโรหิตผู้หามหีบพันธสัญญาว่า เมื่อพวกท่านมาถึงริมแม่น้ำจอร์แดน จงหยุดยืนอยู่ในแม่น้ำจอร์แดน และโยชูวากล่าวแก่ประชาชนอิสราเอลว่า จงมาที่นี่ และฟังพระดำรัสของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และโยชูวากล่าวว่า ด้วยเหตุนี้พวกท่านจะได้ทราบว่า พระเจ้าผู้ทรงพระชนประทับอยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลาย และพระองค์จะทรงขับไล่คนคานาอัน คนฮิตไทต์ คนฮีไวต์ คนเปริสซี คนเกอร์กาชี คนอาโมไรต์ และคนเยบูสให้พ้นหน้าท่านทั้งหลายอย่างแน่นอน นี่แน่ หีบพันธสัญญาขององค์เจ้านายแห่งสากลพิภพจะผ่านไปข้างหน้าท่าน ลงไปในแม่น้ำจอร์แดน ดังนั้นตอนนี้จงเลือกคนสิบสองคนออกจากเผ่าอิสราเอลเผ่าละคน และเมื่อฝ่าเท้าของปุโรหิตผู้หามหีบของพระยาเวห์องค์เจ้านายแห่งสากลพิภพ จะลงไปยืนอยู่ในแม่น้ำจอร์แดน น้ำในจอร์แดนจะแยกออก คือน้ำที่ไหลมาจากข้างบนจะตั้งขึ้นเป็นกองเดียว ดังนั้นเมื่อประชาชนยกจากเต็นท์ของพวกเขา เพื่อจะข้ามแม่น้ำจอร์แดน และพวกปุโรหิตหามหีบพันธสัญญาไปข้างหน้าประชาชน แม่น้ำจอร์แดนนั้นขึ้นท่วมฝั่งทั้งสายตลอดฤดูเกี่ยวข้าว เมื่อคนหามหีบมาถึงจอร์แดน และเท้าของปุโรหิตผู้หามหีบจุ่มลงที่ริมน้ำแล้ว น้ำที่ไหลมาจากข้างบนก็หยุด และตั้งสูงขึ้นเป็นกองเดียวไกลออกไปถึงเมืองอาดัม ซึ่งเป็นเมืองอยู่ข้างๆเมืองสาเรธาน และน้ำที่ไหลลงสู่ทะเลแห่งอาราบา คือทะเลตายนั้นก็ขาดจากกันอย่างสิ้นเชิง แล้วประชาชนก็ข้ามไปที่ฝั่งตรงข้ามเมืองเยริโค และปุโรหิตผู้หามหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์ยืนมั่นอยู่บนดินแห้งกลางแม่น้ำจอร์แดน คนอิสราเอลทั้งหมดก็เดินข้ามไปบนดินแห้ง จนทั้งชนชาติข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปหมด โยชูวาบทที่สี่ ศิลาสิบสองก้อนซึ่งถูกตั้งไว้ที่กิลกาล เมื่อชนชาตินั้นได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนหมดแล้ว พระยาเวห์ตรัสสั่งโยชูวาว่า จงเลือกคนสิบสองคนจากประชาชนเผ่าละคน และบัญชาเขาว่า จงเอาศิลาสิบสองก้อนจากที่นี่ที่กลางแม่น้ำจอร์แดน ตรงที่เท้าของปุโรหิตยืนมั่นอยู่นั้น ขนมาวางไว้ที่ซึ่งพวกท่านจะนอนในคืนวันนี้ แล้วโยชูวาจึงเรียกคนสิบสองคน ซึ่งท่านแต่งตั้งจากประชาชนอิสราเอลมาเผ่าละคน โยชูวาสั่งเขาว่า จงผ่านไปข้างหน้าหีบของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านลงไปกลางแม่น้ำจอร์แดน แล้วแบกศิลาใส่บ่ามาคนละก้อนตามจำนวนเผ่าคนอิสราเอล เพื่อสิ่งนี้จะเป็นหมายสำคัญท่ามกลางพวกท่าน เมื่อลูกหลานของท่านจะถามในเวลาต่อมาว่า ศิลาเหล่านี้มีความหมายอะไรสำหรับท่าน แล้วท่านจงตอบว่า น้ำที่จอร์แดนแยกจากกันต่อหน้าหีบพันธสัญญาแห่งพระยาเวห์ เมื่อหีบนั้นข้ามจอร์แดน น้ำก็แยกจากกัน ศิลาเหล่านี้จะเป็นอนุสรณ์เป็นนิจแก่พงศ์พันธุ์อิสราเอล ประชาชนอิสราเอลก็ทำตามที่โยชูวาบัญชา และขนศิลาสิบสองก้อนมาจากกลางจอร์แดน ตามจำนวนเผ่าประชาชนอิสราเอล ดังที่พระยาเวห์ตรัสสั่งโยชูวา และเขาก็แบกมายังที่ซึ่งเขาพักอยู่ วางไว้ที่นั่น และโยชูวาได้ตั้งศิลาสิบสองก้อนไว้กลางแม่น้ำจอร์แดน ตรงที่เท้าของปุโรหิตผู้หามหีบพันธสัญญายืนอยู่ และศิลาเหล่านั้นก็ยังอยู่จนทุกวันนี้ เพราะปุโรหิตผู้หามหีบนั้นได้ยืนอยู่ที่กลางจอร์แดน จนกว่าทุกสิ่งจะสำเร็จตามซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาโยชูวาให้บอกประชาชน ตามที่โมเสสได้บัญชาโยชูวาไว้ทุกประการ แล้วประชาชนก็รีบข้ามไป เมื่อประชาชนข้ามไปหมดแล้ว หีบของพระยาเวห์และพวกปุโรหิตก็ข้ามไปต่อหน้าประชาชน คนรูเบน คนกาด และคนมนัสเสครึ่งเผ่า ถืออาวุธข้ามไปต่อหน้าประชาชนอิสราเอล ตามที่โมเสสได้สั่งเขาไว้ มีคนถืออาวุธพร้อมที่จะเข้าสงครามประมาณ สี่หมื่น คน ได้ข้ามไปเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพื่อไปทำศึกถึงที่ราบเมืองเยริโค ในวันนั้นพระยาเวห์ทรงยกย่องโยชูวาต่อหน้าอิสราเอลทั้งหมด เขาทั้งหลายก็ยำเกรงท่าน ดังที่เขาเคยยำเกรงโมเสสตลอดชีวิตของท่าน พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่า จงบัญชาพวกปุโรหิตผู้หามหีบแห่งสักขีพยานให้ขึ้นมาจากจอร์แดน โยชูวาจึงบัญชาปุโรหิตว่า จงขึ้นมาจากจอร์แดนเถิด แล้วพวกปุโรหิตผู้หามหีบพันธสัญญาแห่งพระยาเวห์ก็ขึ้นมาจากกลางจอร์แดน เมื่อฝ่าเท้าของปุโรหิตยกขึ้นเหยียบแผ่นดินแห้ง น้ำในจอร์แดนก็ไหลกลับมายังที่เก่าจนท่วมฝั่งทั้งหมดอย่างเดิม ประชาชนได้ขึ้นจากจอร์แดนในวันที่สิบเดือนที่หนึ่ง ไปตั้งค่ายอยู่ที่กิลกาลริมเขตเมืองเยริโคข้างทิศตะวันออก และศิลาสิบสองก้อนซึ่งเขานำออกมาจากจอร์แดนนั้น โยชูวาก็ได้ตั้งไว้ที่กิลกาล ท่านจึงกล่าวแก่ประชาชนอิสราเอลว่า เวลาภายหน้าเมื่อลูกหลานจะถามบิดาของเขาว่า ศิลาเหล่านี้มีความหมายอะไร แล้วท่านจงตอบให้ลูกหลานทราบว่า อิสราเอลได้ข้ามจอร์แดนนี้บนดินแห้ง เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่าน ทรงทำให้แม่น้ำจอร์แดนแห้งไปต่อหน้าท่าน จนท่านข้ามไปได้หมด ดังที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงทำต่อทะเลแดง ทรงทำให้แห้งเพื่อพวกเรา จนเราข้ามไปหมด เพื่อชนชาติทั้งสิ้นทั่วพิภพจะได้ทราบว่า พระหัตถ์พระยาเวห์นั้นทรงฤทธิ์ เพื่อพวกท่านจะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นนิจ